การตรวจคัดกรองในทารกแรกเกิดมีความสำคัญอย่างไรจำเป็นต้องตรวจหรือไม่ เรามาฟังกันในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอรวรรณ อิทธิโสพลกุล หรือหมอเอนะคะ เป็นแพทย์ประจำศูนย์กุมารเวชสาขาทารกแรกเกิด และปริกำเนิดโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ การตรวจคัดกรองในทารกแรกเกิด เป็นการตรวจเพื่อค้นหาทารกที่มีโรคที่มีปัญหาแต่รักษาได้ เช่น ภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมน และโรคพันธุกรรมเมตาบอลิก โรคพันธุกรรมเมตาบอลิก เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสารพันธุกรรม หรือยีนที่ควบคุมการสร้างเอนไซม์ในการย่อยสลายสารอาหาร ดังนั้นเมื่อทารกได้รับสารอาหารเข้าไปในร่างกาย แต่ไม่สามารถย่อยสลายสารอาหารได้ตามปกติ จึงเกิดการคั่งค้างของสารตั้งต้น ซึ่งสารคั่งค้างของสารตั้งต้นดังกล่าว มีผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น สมอง หัวใจ และตับ จึงเกิดผลกระทบตามมา ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของพัฒนาการล่าช้า มีอาการชักเกร็งได้ จุดมุ่งหมายของการตรวจคัดกรองในทารกแรกเกิด เพื่อค้นหาทารกที่มีกลุ่มอาการผิดปกติของโรคพันธุกรรมเมตาบอลิก เพื่อทำให้เขาได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นอย่างทันท่วงทีก่อนที่ทารกจะแสดงอาการ เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่ตามมา วิธีการตรวจโดยการตรวจเลือดของทารก โดยใช้เลือดเพียง 4-6 หยด ตรวจเมื่อทารกอายุเพียง 48-72 ชั่วโมงค่ะ การตรวจคัดกรองในทารกแรกเกิด จึงมีความสำคัญและจำเป็นนะคะ